ว่ากันว่า โรงพยาบาลเก่าๆ มักจะมีวิญญาณที่ยังไม่จากไปไหน บางคนก็ยังคงเฝ้าวนเวียน เหมือนยังไม่รู้ตัวเอง ยามดึกสงัดในโรงพยาบาล เป็นช่วงเวลาที่เงียบที่สุด เงียบจนบางที เราอาจได้ยินเสียงเต้นของหัวใจตัวเอง คืนนี้ สาลี่จะมาเล่าเรื่องของพยาบาลคนหนึ่ง เธอไม่เคยขาดงานเลย แม้แต่วันเดียว เพราะสำหรับเธอ คำว่าหน้าที่สำคัญกว่าทุกอย่าง โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลเก่าแก่มากกว่า 60 ปีมาแล้ว ห้องผู้ป่วยหญิงอยู่ชั้น 3 มีคนไข้ไม่มากนัก ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่รักษาตัวระยะยาว คนไข้หญิงคนหนึ่ง ชื่อป้าทิพย์เพิ่งเข้ามาใหม่ ป้าทิพย์เป็นคนอารมณ์ดี แกไม่มีญาติพี่น้อง และกลัวการนอนคนเดียวในโรงพยาบาลที่สุด พยาบาลสาวคนหนึ่งเดินเข้ามา ยิ้มให้ เธอชื่อมิน พยาบาลตัวเล็กๆ วัย20 กว่า เสียงพูดนุ่มนวลน่าฟัง เธอเข้าเวรดึกแทบทุกคืน มินพักอยู่หอพยาบาลไม่ไกล ทุกคืนจะขับมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆมาทำงาน มักจะถึงก่อนเวลาเสมอ เพราะชอบจิบกาแฟหน้าตึกก่อนขึ้นเวร ป้าไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวมินอยู่เป็นเพื่อนค่ะ ขอบใจนะลูก ดึกๆนี่เงียบจริงๆ เหมือนอยู่กันสองคนเลย เจ็บแผลไหมคะ เดี๋ยวหนูปรับเตียงให้นะคะ ไม่เป็นไรหรอกลูก เห็นหนูอยู่ด้วย ป้าก็อุ่นใจแล้ว หนูอยู่ตรงนี้ละค่ะ ป้าไม่ต้องกลัวนะคะ เวลาประมาณ 2:00 ป้าทิพย์สะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงเหมือนเด็กหัวเราะคิกคักอยู่ปลายเตียง ใครน่ะ ลูกของใครมาเล่นอะไรดึกๆแบบนี้ แต่ไม่มีใครตอบ มีเพียงเงาดำเล็กๆ เคลื่อนไหวอยู่หลังม่าน ป้าค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดม่านออก สิ่งที่เห็นคือ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ผมยาวยุ่ง ใส่ชุดคนไข้สีขาวซีด ยืนหันหลังอยู่ พอป้าเอ่ยถาม เธอก็ค่อยๆหันหน้ามาช้าๆ ใบหน้าซีดขาว ดวงตาดำสนิท ยาย ไม่เห็นหนูหรอ ป้ากรีดร้องลั่น นั่งตัวสั่นอยู่บนเตียง แล้วคืนนั้น ลมข้างนอกก็พัดแรง ไฟในห้องผู้ป่วยก็ดับดับติดติด หนู ได้ยินเสียงอะไรไหมลูก เสียงอะไรคะป้า เหมือนเสียงใคร อยู่ที่ปลายเตียง หนูไม่เห็นอะไรนะคะ ป้านอนพักเถอะค่ะ คืนนั้น มินนั่งเฝ้าป้าทิพย์อยู่ข้างๆเตียง หลายคืนผ่านไป ป้าก็ยังเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่เรื่อยๆ จนป้าเริ่มหวาดกลัว ทุกครั้งที่ฟ้าเริ่มมืดลง เมื่อถึงเวลาใกล้ตีสอง ลมข้างนอกพัดแรง ป้าทิพย์เริ่มสะกิดเรียกมิน มาอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงนั้น ป้าชี้ไปที่ปลายเตียง หนูอยู่ตรงนี้ค่ะป้า ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เป็นแบบนี้ทุกคืน เมื่อป้าทิพย์ได้ยินหรือเห็นอะไรแปลกๆ มินก็จะมาอยู่กันเพื่อนเสมอ มินทำให้ป้ารู้สึกอุ่นใจ และปลอดภัย พยาบาลเวรเช้าเห็นสีหน้าป้าไม่ค่อยดีมาสักพักแล้ว จึงรายงานหมอ กลัวว่าป้าจะมีอาการเครียด ช่วงกลางคืน คนไข้มีอาการหวาดกลัว บางทีก็ร้องค่ะหมอ เหมือนแกเห็นภาพหลอน อาจเพราะนอนไม่พอหรือฤทธิ์ยานะครับ เดี๋ยวผมสั่งยานอนหลับให้ หมอจึงจ่ายยานอนหลับให้ป้า แต่คืนนั้น ป้าก็ยังเล่าให้มินฟังเหมือนเดิม เมื่อคืนเด็กคนนั้นมาอีกแล้วลูก มายืนมองอยู่ตรงนั้น ป้าไม่ต้องกลัวนะคะ เธออาจแค่มาเล่นด้วยเฉยๆ มินพูดปลอบเบาๆ ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เช้าอีกวัน หมอลงตรวจรอบเช้า อาการดีขึ้นมากนะครับป้า อีกวันสองวันก็กลับบ้านได้แล้ว ขอบคุณค่ะคุณหมอ ป้าจะได้กลับบ้านสักที หลังจากนั้น ไม่มีเสียงหัวเราะของเด็กคนนั้นอีก หรือคงเป็นเพราะยานอนหลับทำให้ป้าทิพย์ผ่อนคลายและหลับสนิท และในวันสุดท้ายก่อนกลับบ้าน ป้าเก็บของเรียบร้อย ป้าทิพย์เดินไปที่เคาน์เตอร์พยาบาลมองหามิน หนู มินอยู่ไหมลูก ป้าอยากขอบคุณเขา เขาดูแลป้ามาหลายคืนเลย มินเหรอคะ <laughs> ใช่จ้ะ คนที่ตัวเล็กๆ ยิ้มเก่งๆ น่ารักน่ารักที่อยู่เวรดึกน่ะ หัวหน้าพยาบาลเปิดมือถือให้ดูรูปพยาบาลหลายคน ป้าชี้ไปที่รูปรูปหนึ่งทันที คนนี้แหละ มินคนนี้ หัวหน้าพยาบาลดูรูปนั้น ป้าคะ มินเสียชีวิตไปแล้วนะคะ อุบัติเหตุรถชนตอนมาทำงานเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วค่ะ ทุกคนในเคาน์เตอร์เงียบ มีเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรในห้องดังขึ้นเบาๆ ผู้ป่วยหญิงเตียงข้างๆ ได้ยินเสียงที่ป้าคุยกัน คนไหนหรอจ๊ะ ขอดูรูปหน่อยสิ พยาบาลคนนี้เหรอ เมื่อคืนฉันยังเห็นเธออยู่ในลิฟต์เลย เธอยังช่วยเข็นรถฉันมาส่งที่หน้าห้องด้วย หัวหน้าพยาบาลหันไปมองหน้ากัน ทุกคนหน้าซีด2 อาทิตย์ก่อนหน้านั้น มินขับรถมาทำงานตามปกติ แต่คืนนั้น ฝนตกหนักกว่าทุกคืน มีคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย พบเธอนอนอยู่ข้างถนน รถมอเตอร์ไซค์ถูกชนอย่างแรง ถลายลงไปข้างถนน ข้างๆตัวเธอยังมีถุงขนมหกเกลื่อน มินมักจะซื้อมาฝากคนไข้เป็นประจำ มิน จากไป ในคืนนั้นเอง ป้าทิพย์กำลังจะออกจากโรงพยาบาล เธออยากบอกลาใครบางคน ป้าลงลิฟต์มาคนเดียวจนถึงชั้นล่าง เมื่อเดินออกจากลิฟต์ เสียงใครคนหนึ่งที่คุ้นเคย ดังมาจากข้างหลัง แข็งแรง กลับบ้านได้แล้วนะคะป้า ป้ารีบหันกลับไปมอง ประตูลิฟต์เปิดค้างอยู่แบบนั้น มิน หนูอยู่หรือเปล่าลูก อยู่ค่ะป้า หนูอยู่นี่ค่ะ มินยืนยิ้มอยู่ในลิฟต์ ป้าจะกลับบ้านแล้วนะลูก ขอบใจมากนะ ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะป้า หนูแค่อยากมาบอกลา ป้าหายดีแล้ว หนูดีใจที่ได้ดูแลป้า ตอนนี้ เวรของหนูหมดแล้วค่ะ โชคดีนะคะป้าทิพย์ มินยกมือไหว้ลา ป้าทิพย์ยืนนิ่ง น้ำตาคลอ ประตูลิฟต์ค่อยๆปิดลง เหลือเพียงความเงียบ กับแสงไฟสลัวๆบนทางเดินในโรงพยาบาล แล้วป้าจะทำบุญใส่บาตรให้หนูบ่อยๆนะ ขอให้หนูได้ไปเกิดเป็นนางฟ้านะลูก บางคนจากไปโดยที่ไม่รู้ตัว แต่หัวใจของเขายังผูกพันกับหน้าที่ที่ยังค้างคาอยู่ มิน พยาบาลกะดึกคนนั้น เธออาจไม่ได้อยู่ในรายชื่อเจ้าหน้าที่อีกต่อไป แต่ทุกคืน เธอยังเฝ้าวนเวียนดูแลผู้ป่วยอยู่ในห้องนั้น และพบกันใหม่ กับเรื่องเล่าในยามค่ำคืน ที่สาลี่ จะหามาเล่าให้ฟังอีกนะเจ้าคะ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์เจ้าค่ะ